ว้าว ล้างก่อนล้างทรายก่อน นี่ อ่าอันนี้เป็นรถแมคโครนะทุกคนนี่ ดูสิอันนี้คอยาวเลย รถแมคโคร นี่ ตักดินที่ลึกๆนี่ เขาใช้แมคโครคอยาวๆแบบนี้นะทุกคนโอ้ นี่ทุกคนดูสิใครเอารถดำมาจอดไว้ในคลองก็ไม่รู้นะ นี่ แล้วบรรทุกอะไรก็ไม่รู้นี่เอาทรายคลุมไว้ด้วย เอ๊ะมันน่าสงสัยนะทุกคนนะ จะเป็นของผิดกฎหมายหรือเปล่า ฮะ เอ๊ะไม่รู้ใครเอามาไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราลงไป ดูแล้วกันนะ ถ้าเป็นของผิดกฎหมายจะได้แจ้งตำรวจมาจับนี่จับให้หมดเลยพวกทำผิดกฎหมายนี่ เนี่ยมาจอดทิ้งไว้ได้ยังไงเนี่ย โอ้ คันเบิ่มเทิมเลย ว้าวนี่ ดูสิ ไม่มีใครเลยเนี่ยไม่มีคันอื่นเลย นี่ อ่ะมันน่าสงสัยจริงๆเดี๋ยวเรามาดูดีกว่า มันคืออะไร เอาลองชิ้นนี้ก่อน โอ้ เดี๋ยวล้างก่อน โอ้อันนี้มันเป็นรถ บรรทุก อาวุธนี่บรรทุกจรวดนี่เขาใช้ทางทหารนี่แบบนี้นะทุกคนนะนี่ยิงจรวดได้ด้วย ว้าว โอ้อันนี้เจ๋งๆเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน อ่าเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะนี่ ไหนดูสิชิ้นต่อไป จะเป็นของผิดกฎหมายหรือเปล่ามันต้องดูมันต้องเช็ค อ่าอันนี้เป็นรถตักดินล้อยางนะทุกคนนะนี่ นี่ของจริงมันจะเป็นแบบนี้มันทำงานแบบนี้นี่ตักดินมาใส่รถดำเลย อ้อนี่มีกระบะเหล็กไปตักดิน อ้อ แล้วไปอันนี้ไม่ผิดกฎหมายต่อไปต่อไปไหนไหนดูสิมีอะไรอีก โอ้อันนี้ยาวเลยยาวเลย ไหน อ่า อันนี้เป็นรถไถพ่วงไว้ขนไม้ซุงนะทุกคนนะนี่ เอาไว้ขนไม้ซุงในป่ารถธรรมดาเข้าไม่ได้เราต้องใช้รถไถอย่างนี้นี่ล้อมันใหญ่แล้วก็แรงด้วยนะทุกคนนะนี่ ดูสิขนทีได้เยอะเลย อ่าอันนี้รถไถพ่วงนี่ไม้ซุงนะทุกคนนะ นี่ ไหนดูสิชิ้นต่อไป คืออะไร นี่ต้องล้างทรายออกก่อน อ่าอันนี้เป็นรถ รถแทรกเตอร์ดันหิมะนะทุกคนนะนี่บ้านเราไม่มีหรอกนี่หิมะคุมถนนรถวิ่งไม่ได้ต้องใช้รถแทรกเตอร์แบบนี้ดันหิมะออกซะก่อนนี่ นี่ใช้ที่เมืองนอกนะทุกคนนะนี่บ้านเราหิมะยังไม่ตกรอก่อน <laughs> อ่ะต่อไป ว้า นี่ล้อเบิ่มเทิมเลยไหนดูสิ อ่า อันนี้เป็นรถบิ๊กฟุตนะทุกคนนะนี่รถบิ๊กฟุตมันก็มีหลายแบบนะทุกคนนะนี่มีรางด้วย นี่ของจริงเป็นแบบนี้ว้า ตัวเล็กแต่ล้อใหญ่ว้า โอ้ โดดขึ้นสูงเลยทีเดียวนะเก็บไว้ตรงนี้ก่อน ไหน ชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป ว้าว ต้องล้างก่อนล้างสายก่อน นี่ อ่าอันนี้เป็นรถแมคโครนะทุกคนนี่ ดูสิอันนี้คอยาวเลย รถแมคโคร นี่ ตัดดินที่ลึกๆนี่ เราใช้แมคโครคอยาวๆแบบนี้นะทุกคนโอ้ดูสิคอมยาวจริงๆเลย ว้า นี่รถแมคโคร อ่า ไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เอ๊ะที่ตรวจมานี่มันก็ไม่มีของผิดกฎหมายนะ นะ แต่ก็ไม่แน่ต้องดูต่อไปเรื่อยๆไหน ดูสิ อ่านี่อีกชิ้นหนึ่ง นี่ต้องล้างก่อน นี่ ว้านี่เป็นรถโม่ปูนนะทุกคนนะนี่รถโม่ปูนนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ โอ้นี่เขาผสมอ่าบรรทุกปูนที่ผสมแล้วนะมาเทนะทุกคนนะนี่ เราจะทำถนนก่อสร้างอะไรก็ต้องใช้รถโม่ปูน นะ ต่อไปต่อไปดูต่อดูต่อ อืม มันมีพิรุธมันต้องให้คนนี่นี่ อันนี้เป็นรถหัวลากตู้คอนเทนเนอร์นะทุกคนนะนี่ หรือว่ารถกึ่งพ่วงเนี่ยเห็นไหมโอ้โหขนสินค้าทีละเยอะๆเลยนี่ อ่ะ ผ่านไปอีกชิ้นไหนมีอีกไหม ดูสิ มันต้องดูให้หมด นี่ อาจจะมีของผิดกฎหมายก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> อ่าอันนี้เป็นรถ บดถนนนะทุกคนนะนี่ นี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้มันมีล้อเหล็กกลมๆหนักๆอยู่ข้างหน้านะทุกคนนี่เอาไว้บดถนนบด อ่าให้ดินมันแน่นที่จะจะทำถนนใหม่นะก็ต้องใช้แบบนี้ อ่ะมีอีกไหมไหนดูสิอุ้ยอุ้ยมีมียังมีอยู่ยังมี ให้ล้างดูสิ อ่าอันนี้ก็จะเป็นรถไถพ่วงเหมือนกันทุกคนพ่วงแทงน้ำนะนี่ ใช้ขนน้ำแบบนี้โอ้ ถังเริ่มเทิ่มเลยนี่บรรทุกทีได้เยอะเลยนี่ อ่า เอาไปให้สัตว์เลี้ยงกินในฟาร์มนะเนี่ย อืม ไหน มีอีกไหมโอ้ยังมีอีกเอามันคืออะไร โอ้อันนี้ก็จะเป็นรถยกรถลากจูงนะทุกคนนี่มันก็จะมีหลายแบบนะทั้งเล็กทั้งใหญ่เอาไว้ลากรถที่แบบ รถเสียเนาะลากเข้าอู่นี่ โอ้ โอ้คันนี้สวยสวยนี่เห็นไหม นี่รถยกลากจูงนี่จำไว้นะทุกคนนะ ไหนมันต้องตรวจให้ละเอียดมีอีกไหม โอ้โอ้ยนี่เห็นแวบๆรู้เลยนี่เจ้าสิงโตทุกคนว้า มากับเขาด้วยนี่ตัวจริงก็จะเป็นแบบนี้ สิงโตเป็นสัตว์อันตรายนะทุกคนนะนี่ไปเที่ยวสวนสัตว์เจออย่าไปใกล้อย่าเอามือไปแย่เจ้านะนี่ มันกัดอะไรเลือดไหลเลยทีเดียวนะเจ้าสิงโตนะ มีอีกไหมดูก่อนดูก่อน เอาให้ละเอียดให้ละเอียดไม่ได้ต้องค้นให้ละเอียด นะ อ่ะไม่มี อ่าทุกคน โล่งอกไปนี่ดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรผิดกฎหมายนะทุกคนนะทำเป็นลับๆล่อๆอ่า เอาละ นี่ เราได้ค้นดูกันไปแล้ว ก็สบายใจได้ไม่มีของผิดกฎหมายนะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่แม็กต้องขอตัวเก็บเอาไว้ที่เดิมนะเดี๋ยวเจ้าของเขามานะเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะ บ๊ายบาย